ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับทีมงานแฮปปี้การเกษตรจะมาปฏิบัติภารกิจนะครับในการดำนาครับผมนี่เนาะข้าวสีชมพูหรือว่าพิงค์เลดี้ของเรานะครับที่นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือริมเขื่อนครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับและก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับและก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนานะครับเอาครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่แฮปปี้การเกษตร แชนแนล นะครับผมอย่างที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องป้องไปนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภารกิจของเรานะครับทีมงานแฮปปี้การเกษตรวันนี้ จะมาทำการดำนานะครับผมซึ่งดำนี่ใส่วิธีการดำมือเอาครับผม กับข้าวที่มีชื่อว่าพิงค์เลดี้นะครับหรือว่าข้าวสีชมพูเนาะเอาครับพี่น้องครับก่อนเฮาสิไปเว้าจานะครับเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดนะครับของการดำนาจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งบรรยากาศนะครับ สำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือริมเขื่อนนะครับสาขามหาสารคามของเรานะครับไปกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับเนี่ยก่อนเฮาสิไปฮอดงานนาของเฮาเนาะก่อนอื่นนะครับมาเบิ่งทางเข้าก่อนครับเนี่ยบรรยากาศร่มรื่นนะครับผมนี่เนาะ สำหรับตอนนี้นะครับองุ่นกำลังออกเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวริมเขื่อนนะครับเจ้าเก่านครปฐมของเรานะครับแต่ที่นี่ครับมหาสารคามครับพี่น้องครับเนาะ ครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผม และนอกจากนั้นครับพี่น้องครับนี่สำหรับร้านนี้นะครับนี่ ป้านี่เบิ่งกันชัดๆครับผมก๋วยเตี๋ยวริมเขื่อนเจ้าเก่าจากนครปฐมนะครับที่อยู่ที่นี่ครับจังหวัดมหาสารคามเนาะ การันตีความอร่อยนะครับจากรายการ ชีพจรลงพุงซีซั่น5นะครับทางช่องวันนะครับ โดยมีคุณอนุวัฒน์จัดให้นะครับผมเนาะ มาร่วมดำเนินรายการนะครับและนอกจากนั้นนะครับยุมองนี้ ยังมีศิลปินดารานักร้องนะครับหลายๆคนที่มีโอกาสนะครับได้มาลิ้มชิมรสนะครับเรื่องของ ก๋วยเตี๋ยวเรือริมเขื่อนนะครับอยู่ที่นี่เนาะเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงครับเข้าไปเบิ่งข้างในครับผม เอาครับพี่น้องครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับเรื่องของปฏิบัติการนะครับในการดำนาของเรานะครับนี่บรรยากาศต่างๆนะครับผมอยู่ที่นี่ครับก๋วยเตี๋ยวริมเขื่อนเจ้าเก่านครปฐมนะครับแต่ว่าที่นี่นะครับสาขามหาสารคามของเรานะครับผมนี่เบิ่งบรรยากาศนะครับผมเนาะ ซึ่งที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวเรือเลิศรสนะครับมีหลายๆเมนูนะครับให้พ่อแม่พี่น้องพวกปลาได้เลือกกันแล้วก็นอกจากนั้นยังมีเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเมนูต่างๆเนาะและก็เครื่องดื่มนะครับผมเอาไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันครับผมบรรยากาศข้างใน <coughs> นี่ครับบรรยากาศข้างในครับพี่น้องกองปลาย นะครับ เต็มพื้นที่เลยครับผมมีทั้งเป็นโต๊ะนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับจะเป็นลักษณะก๋วยเตี๋ยว
สายตรงเหรอคะ
กินบรรยากาศ ห้อยขานะครับห้อยขาลงไปเนาะ นี่ครับแล้วก็ยังมีซุ้มเล็กซุ้มน้อยเต็มไปหมดกับลูกค้าขนาดวันนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ลูกค้ายังมาเต็มนะครับซึ่งวันนี้ก็ส่วนมากก็มาลักษณะเป็นครอบครัวนะครับผมเนาะเอาครับสำหรับตอนนี้ครับมาพบกับผู้จัดการนะครับผมคุณน้องของเรานะครับสวัสดีครับคุณน้องหมีครับผมสวัสดีครับป้าครับครับพี่น้องครับกำลังวุ่นเลยทีเดียวนะครับผมนี่เนาะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับเมนูเด็ดของเรานะครับมีอะไรครับก๋วยเตี๋ยวกับเครื่องดื่ม
ใช่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่ค่ะที่ร้านจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะมีหมูมีเนื้อค่ะแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไข่นาคาค่ะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไซส์ยักษ์เลยค่ะเดี๋ยวให้น้องเอาให้มาดู
ครับผม
นี่ค่ะเราจะมีลูกชิ้นยักษ์
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เป็นก๋วยเตี๋ยวไข่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไข่ครับพี่น้องครับเนี่ยป้าเดี๋ยวครับ
ใช่ค่ะนี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นไข่นาคาค่ะเป็นลูกยักษ์เลย
ไข่นาคา
ไข่นาคาข้างในจะเป็นไข่ต้มค่ะ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งอันนี้หนึ่งเดียวในโลกเลยค่ะอาจารย์ไข่นาคีเดี๋ยวผ่าให้ดูเลย
ครับผม ครับ โอ้ครับผมนี่อีกเมนู
ในโลกนี้นี่สถิตอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
ครับซึ่งเป็น signature นะครับของร้านของเราเนาะ
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะ
อ้าวครับผมเอาผมกำลังให้เบิ้งครับผมพี่น้องครับ
เป็นแบบนี้เลยค่ะ
ปลาอันนี้คืออะไรนะฮะ
อันนี้จะเป็นไข่นาคีค่ะ จะเป็นไข่เยี่ยวม้าแล้วก็ห่อด้วยตัวหมูกับไก่ที่เราปรุงรสค่ะ
ครับ อ๋อครับผม
อันนี้เมนู signature เลยค่ะ
signature ของร้านเรานะครับเนาะ
ใช่ค่ะหนึ่งเดียวในโลกเลยค่ะที่นี่
หนึ่งเดียวในโลกด้วยโอ้เอาครับผมพี่น้องครับเนาะ
ใช่ค่ะ หนึ่งเดียวในโลกเลยค่ะ ใช่
อันนั้นคือก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะแต่นี้เรื่องของเครื่องดื่มมีอะไรบ้างครับ
เครื่องดื่มที่ร้านจะมีทั้งกาแฟสดมีเมนูชาสมูทตี้ค่ะไซรัปของเราจะเป็นไซรัปของเกาหลีทั้งหมดเลยค่ะไซรัปนำเข้านะคะ ใช่ค่ะราคาน่ารักคุณภาพคับแก้วค่ะ
อ๋อครับ อ๋อครับผมเอาครับขอขอบพระคุณนะครับคุณน้องหมีครับผมครับเอาครับพี่น้องครับสำหรับช่วงนี้นะครับคุณน้องหมีพร้อมกับทีมงานกำลังง่วนเลยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงของเที่ยงวันพอดีนะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงเห็นบอกว่าทีมงานแฮปปี้พร้อมแล้วนะครับในการดำนาเนาะ ไปกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับมาสู่ทุ่งนาของเราครับผมสำหรับปฏิบัติการนะครับในการดำนาพิงค์เลดี้นะครับหรือว่าข้าวสีชมพูของเราเนาะซึ่งตอนนี้เห็นบ่ครับทีมงานแฮปปี้เฮากำลังง่วนเลยทีเดียวนะครับ วงว่าพี่น้องเห็นไกลเห็นไกลขนาดไหนเนาะแต่ว่าก่อนอื่นมาทีมงานเรานะครับ ให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ้งนะครับสำหรับบรรยากาศของร้าน ก๋วยเตี๋ยวริมเขื่อนของเรานะครับผม บรรยากาศนะครับ ที่อยู่ข้างบนนะครับผม กินก๋วยเตี๋ยวและก็เครื่องดื่มที่อร่อยอร่อยแล้วนะครับผม ยังสามารถที่จะมองดูทุ่งนาครับผมสุด สายหูสายตานะครับผมและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่แปลงนะครับที่อยู่ด้านล่างนี้ คือพิงค์เลดี้นะครับหรือว่าข้าวสีชมพูของเราเนาะ เอานี่ครับพี่น้องครับนี่สำหรับพิงค์เลดี้หรือว่าข้าวสีชมพูของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำการเพาะนะครับมาแล้วประมาณ 20 วันครับผม หลังจาก ครบ 20 มื้อแล้วก็พร้อมที่จะทำการปักดำครับพี่น้อง มีบางส่วนนะครับให้พี่น้อง ทางแฮปปี้เขาก็ได้ทำการปักดำนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเอาส่วนที่เหลือนะครับ ตอนนี้ก็ ทั้งหมด 14 ถาดพอดีนะครับก็คงสิครบพอดีครับผมเนาะสำหรับพิงค์เลดี้นะครับ ที่นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือริมเขื่อนมหาสารคามครับ เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้นะครับ หลังจากที่ได้พูดคุยนะครับกับน้องหมี ซึ่งเป็นผู้จัดการหญิงนะครับแต่นี่มาเบิ่งผู้จัดการชายของเฮานะครับเนี่ยอยู่งานหน้าครับผมนี่เนาะเอาครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับดีครับดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ
น้องเนงครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายชายนะครับเมื่อกี้นี่น้องหมีผู้จัดการฝ่ายหญิงเนาะสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือริมเขื่อนของเรานะครับเอามาใกล้ๆครับพี่น้องครับนี่เนาะเอา
ครับ
ก็อยากจะถามนะครับ คุณน้องว่าเป็นอะไรเนี่ยมือบรรยากาศเนาะ
ก็
มาใกล้ๆเนี่ย
ผลตอบรับค่อนข้างจะดีครับเพราะลูกค้าก็ให้ความสนใจหลายเห็นว่าคนก็สอบถามว่าพิงค์เลดี้มันก็สิเป็นพันธุ์ข้าวพันธุ์ใหม่สำหรับบ้านเฮานะครับ
อืม อืม
ซึ่งคาดว่าสิให้ลูกค้าเนี่ยสนใจสอบถามหลายว่า
อืม
เอ๊ะมันเป็นสีชมพูแล้วมันเป็นจั่งใด
อืม
ซึ่งเมื่อเช้าก็มีเด็กน้อยสนใจเนี่ยลงมาทำการดำนาร่วมกับพี่ๆเขานะครับก็
อืม อ๋อครับ
เป็นให้ความสนใจลูกค้าให้ความสนใจว่ามันมาบ้านเรามันยังใหม่อยู่
ยังใหม่อยู่เนาะปกตินี่เขาเห็นแต่ต้นเขา
ว่า สีเขียว
สีเขียว
ครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณตาคุณยายบอกว่ามะลิ105
ใช่ครับ
แต่อันนี้เนี่ยข้าวสีชมพูข้าวสีชมพู
ซึ่ง
ซึ่งบางคนเมื่อเห็นเมื่อกี้นี่ก็ บางต้นก็เป็นสีชมพู บางต้นก็สีเหลือง
ครับ
บางต้นก็เป็นสีเขียวอะไรต่าง
ครับ
อันนี้คือต้นอ่อนบัดนี้เขาจึงมาเบิ่งกันว่า ลักษณะของต้นเป็นอย่างไร
ครับ
ลักษณะของใบเป็นอย่างไร ลักษณะของรวงของเมล็ดเป็นอย่างไร
ครับ
ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นอยู่พอสมควรนะครับเนาะ
ลูกค้าตื่นเต้นครับ
ครับผม
ปีนี้ทดลองดูถ้าปีหน้า
อืม
มันสวยงามหรือลูกค้าสนใจก็อาจจะปลูกเพิ่มหรืออาจจะทำทั้งหมดนะครับ
อืม ครับ ครับ ทำทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็บางทีอาจจะมีหลายสีกว่านี้ นอกจากพิงค์เลดี้แล้ว สีชมพูแล้วก็ที่มีสีม่วง สีเขียว สีสิว สีแหล่สีอะไรต่าง
ครับ
เต็มพื้นที่เลยนะครับเนาะ
ครับเป็นท่องเที่ยวได้ในตัวด้วยครับ
อ๋อเป็นท่องเที่ยวไปในตัวด้วยนะครับเนาะ
ใช่ ครับผม
เอาอยากเสท่านผู้จัดการบอกถึงพิกัดตรงนี้ครับก๋วยเตี๋ยวเรือริมเขื่อนของเรา
ก็
อยู่ตรงนี้พิกัดเลย
พิกัดอยู่บ้านเกิ้งครับ
บ้านเกิ้ง
ครับตำบลเกิ้ง
ตำบลเกิ้ง
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ
เป็นกับมหาสารคามกำมะไสครับห่างจากตัวเมืองประมาณ5 โลครับ
5 กิโลนะครับ
ครับผม
เปิดเป็นยังไงบ้างเปิด
เปิดวันอาทิตย์ถึงวัน วันอาทิตย์ถึงวันอังคารนะครับ
วันอาทิตย์ถึงวันอังคารหยุดวัน
วันจันทร์หยุดทุกวันจันทร์
หยุดวันหยุดทุกวันจันทร์
ครับ
เปิดตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ปิด
8:30ถึง 3:30ครับ
8:30คือ 8 นาฬิกาถึง15 นาฬิกา
ครับ 15:30ครับ
15:30นะครับทุกวันเนาะ
ครับ ก็
ฝากหมายเลขโทรศัพท์นะครับสำหรับผู้ใดที่อยากสิมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับและก็เครื่องดื่มอร่อยอร่อยอยู่ที่นี่นะรวมไปจนถึงนะครับมาดูแปลงของพิงค์เลดี้ของเรานะครับผมอยู่หมองนี้เนาะ
ครับผม
เนาะเอาหมายเลขโทรศัพท์ครับผม
0898124979 ครับ 0898124979 ครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือริมเขื่อนบ้านเกิ้งครับ
ครับผมเอาครับขอขอบพระคุณนะครับคุณน้องเน่งครับท่านผู้จัดการฝ่ายชายของเราครับผมเอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับไปเบิ่งทีมงานแฮปปี้ของเราได้เลยครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โดยการนำนะครับของคุณยายดมแฮปปี้นะครับพร้อมกับทีมงานคุณยายดมเป็นยังไงเนี่ยเป็นไงบรรยากาศมื้อนี้
บรรยากาศดีจ้าลมเย็นสบายดีจ้า
ร่มเย็นดีบ่แดดตัวนี่
บ่แดดจ้า
เดือนหงายพอดีเนาะคุณยายเนาะ
เดือนหงายพอดีพูดจ้าอากาศได้เย็นดีจ้า
เป็นยังไงเนี่ยเขามะลิ
จ้า
รอบมะลิ105บัดนี้มาเจอพิงได้ดีเขาสีชมพูเป็นยังไงเนี่ยคุณยาย
คันเดี๋ยวนี้มันก็ทันสวยจังสิน้อยก็สิสวยดีอยู่จ้า
จักหน้อยก็สิสวยก็สิงามเนาะ
เฮ็ดไหมจ้า
เอากับโปรดติดตามตอนต่อไปเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
เอาครับขอขอบพระคุณนะครับคุณยายดมแฮปปี้พร้อมกับทีมงานนะครับเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผมเอาครับพี่น้องครับท้ายสุดนะครับผมนี่เนาะสำหรับตอนนี้ก็ทีมงานเฮา ก็กำลังดำนะครับผมในช่วงท้ายสุดแล้วนะครับสำหรับการเพาะกล้าของเฮาเนี่ยครับก็ใส่ถาดแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะถาดแบบนี้นะครับในการเพาะกล้านะครับผมนี่เนาะ อย่างคลิปก่อนๆนะครับที่นุ่มขวัญชัยวัชเกษตรนะครับได้พาพี่พาน้องนะครับได้เบิ่งไปแล้วนะครับผมเอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับอยากสิมาเบิ่งเข่าสายพันธุ์นี้ครับพิงค์เลดี้นะครับผมหรือว่าข้าวสีชมพูนะครับที่อยู่ข้างร้านก๋วยเตี๋ยวริมเขื่อนของเรานะครับผมนี่เนาะ สาขามหาสารคามยังที่ผู้จัดการเพื่อได้เว่าจาไปแล้วนะครับและนอกจากนั้นนะครับมีแปลงของคุณยายเนี่ยข้าวมะลิ105นะครับผมนี่เนาะ เอาพ่อแม่พี่น้องอยากสิมากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนะครับแล้วก็เครื่องดื่มนะครับเมนูนะครับหลายๆอย่างนำกันนะครับเอาจังไดกับฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากจะได้นะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวสีชมพูนะครับหรือว่าข้าวสายพันธุ์ใดก็แล้วแต่นะครับที่นี่ครับแฮปปี้การเกษตรของเรามีพันธุ์ข้าวนะครับจำนวนสายพันธุ์มากที่สุดในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้าข้าวหน้าปีหน้าปังนะครับอยู่ที่นี่ครับแฮปปี้การเกษตรนะครับ3หมายเลขโทรศัพท์ครับ0899428684ครับ0925164252นะครับและก็065ครับ0495999นะครับเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องนะครับผมในการติดตามชมนะครับเรื่องของพัฒนาการ ของ พิงค์เลดี้ ของเรานะครับผมแล้วก็ติดตามแฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ด้วยนะครับผมเอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องปองปายไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับนี่ บรรยากาศครับพี่น้องครับ ครับปัญญังครับผมที่นี่ครับก๋วยเตี๋ยวริมเขื่อนจังหวัดมหาสารคามนะครับ